แต่ถึงเวลาที่ต้องออกมาแถลงข่าวนายกขายชาติทางวิวัฒน์สยามก็ลอยแพ ค่ะแน่นอนว่าเราจะไม่มีทางจับมือ กับพรรคที่เคยสร้างประวัติศาสตร์การคอร์รัปชันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างพรรคเพื่อความหวัง แล้วที่ต้องถามคุณคุณวุฒิ ก็เพราะตอนนั้นพรรควิวัฒน์สยามและนิติธรรมร่วมเป็นฝ่ายค้านแต่ถึงเวลาที่ต้องออกมาแถลงข่าวนายกขายชาติทางวิวัฒน์สยามก็ลอยแพปล่อยให้พรรคนิติธรรมต้องเปิดโปงคนเดียว แล้วจะให้วางใจ ก็ต้องแสดงความชัดเจนกับประชาชนนะคะ
อันนี้หมายถึงเรื่องที่ว่าเป็นภาพหลุดที่เป็นดีลลับระหว่างคุณวิทูกับคุณภาสกรใช่หรือเปล่าครับ
อย่าว่าแต่รุ่นลูกเลยนะคะ รุ่นคุณพ่อก็ดูสนิทสนมกันมากเลยนะคะดูคุณคุณวุฒิเขาดูเกรงใจคุณภานุมากเลยค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเกรงอกเกรงใจอะไรคุณภานุหรอกนะครับ คือในห้วงเวลานั้นเนี่ย หลักฐานที่เรามีอยู่ในมือมันยังอ่อนเกินไป มีแต่ทางนิติธรรมเท่านั้นแหละครับ ที่อยากจะ สร้างผลงาน
แต่ตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วนะคะว่ามันมีมูล มันไม่ใช่แค่คุณภานุคนเดียวนะคะที่ทุจริต มันเป็นกันทั้งพรรคเลยอะค่ะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น